เจริญพร ญาติโยม ที่กำลังติดตาม อยู่ทางวิดีโอนี้ อาตมาภาพพระวัชรินทร์เตชะธัมโม วันนี้ก็จะได้มาเล่าเกี่ยวกับประวัติวัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นโท สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าคือนาธรรมิกราช ราวๆปีพุทธศักราช 1911 เป็นต้นมา ตามประวัติ เมื่อพระยาธรรมิกราชท่านได้ไปอัญเชิญองค์พระบรมธาตุมาจากเมืองสุโขทัย โดยอาราธนาเอาท่านพระสุมาณเถระมาด้วย แล้วก็ เมื่อมาถึงเมืองเชียงใหม่แล้วพระบรมธาตุก็ได้แตกออกเป็นสองส่วน ส่วนเล็กส่วนหนึ่งก็จะเอาประดิษฐานไว้ที่อุทยาน อุทยานตอนนี้ก็กลายเป็นวัดสวนดอก ส่วนอีกองค์หนึ่งท่านก็อัญเชิญเอาขึ้นหลังช้างมงคล เพื่อจะได้เสี่ยงทายที่ประดิษฐาน พญาช้างมงคลนั้นก็ได้เดินทางมาทางนี่แหละมาทาง ดอยสุเทพแห่งนี้จนมาถึงที่นี่ แล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็มาเวียน3รอบตรงบริเวณแถวนี้ ก็เลยเกิดเป็นนิมิตหมายอันดีพญาเกอนาธรรมิกราชท่านก็เลย มีองค์การให้เอาที่นี่เป็นที่ประดิษฐานองค์พระบรมธาตุ ก็มีการขุดลงไปประมาณ8ศอก กว้าง16ศอกเลยเนาะแล้วก็ประดิษฐานพระบรมธาตุสมัยก่อนเขาก็จะประดิษฐานอยู่ใต้พื้นดิน พอเอาไปประดิษฐานไว้ใต้พื้นดินแล้วก็เอาแผ่นหินใหญ่มาปิดไว้ เสร็จแล้วก็ก่อพระเจดีย์ขึ้น ก่อพระเจดีย์ขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่ได้ประดิษฐานไว้ซึ่งองค์พระบรมธาตุสมัยก่อนไม่มีนะครับไม่มี พระวิหารก็ดีหรือว่า รอบๆแถวนี้ก็ไม่มีมีแต่องค์พระบรมธาตุเพิ่งมามีสมัยของพระเมืองเกตเกล้าท่านมาสร้างถวายแล้วก็ เพิ่มความสูงองค์พระบรมธาตุที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ มีการติดทองสักการะอะไรต่างๆขึ้นมา ส่วนช้างที่ เสี่ยงทายก็เอาเท่ากระดูกอะไรต่างๆไป ไว้ข้างๆที่ซุ้มของ ฤาษีวาสุเทพ ส่วนของพระบรมธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นส่วนที่เรียกว่ามัทธลุงคังธาตุ ในคำไหว้พระบรมธาตุท่านจะมีคำว่าเกสาวละมัทธลุงคัง ซึ่งก็แปลว่ามีทั้งพระเกศาด้วยและมีพระมัทธลุงคังธาตุของพระพุทธเจ้าด้วย อันประดิษฐานอยู่ในองค์พระบรมธาตุ ดังนั้นเมื่อเวลาญาติโยมได้ขึ้นมากราบได้มาสักการะบูชาองค์พระบรมธาตุ ก็จะได้มีการเดินเวียนเทียน3 รอบ เพื่อเป็นการสักการะองค์พระบรมธาตุ ตามความเชื่อทางเหนือแล้วเชื่อกันว่า บนพระบรมธาตุแห่งนี้จะมีเทวดามีพญาพรหมรักษาอยู่มากมาย เมื่อญาติโยมได้ขึ้นมากราบสักการะได้มาอธิษฐานจิต ได้มาบนบานศาลกล่าวขอพรอย่างไรก็ดี เทพพยดาทั้งหลายก็จะอำนวยให้พรให้ เกิดความสุขสวัสดิ์อะไรต่างๆขึ้นมา ปัจจุบันนี้วัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็อยู่ในความดูแลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดี ผู้เป็นเจ้าอาวาสก็มีการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ มีการขยายจุดชมวิว แล้วก็มีการติดทององค์พระบรมธาตุเพื่อความสวยงาม พร้อมกันนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งรัฐ จากทั้งญาติโยมทั้งหลายก็มาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการติดทองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างเสนาสนะต่างๆก็ดี ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือ ของคณะศรัทธาญาติโยมด้วย ของคณะสงฆ์ด้วย ทั้งนี้แล้วก็ ขอเชิญชวนในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดี ในนามคณะสงฆ์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ได้มาเที่ยวได้มาสักการะ ได้มากราบพระบรมธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ตลอดทั้งได้มาเที่ยวชมวิว รับอากาศบริสุทธิ์ดูทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่ ก็ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมที่กำลังติดตามดูอยู่ในขณะนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมทั้งพระธาตุดอยสุเทพอันประดิษฐานอยู่ณที่นี้จงดลบันดาลให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ ไปด้วยจตุรพิธพรชัย มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนาสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งหนึ่งประการใดอันประกอบชอบด้วยธรรมก็ขอสิ่งนั้นทั้งปวง จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอเจริญพร